เกิดเถ้าแก่ครับมื้อนี้
นั่งเราไป
ใส่ละหน้าเถ้าแก่ใส่บ่
แล้วฝากกูมายัง
Happy birthday to you เอาน้ำมันโซล่าห่อของขวัญให้เบิ่งก่อนดู ซื้อรถแมคโครห่อของขวัญให้เนี่ย เถ้าแก่ใหญ่ครับผม ว่ามันจะขุดมันไปพ่อใหญ่นี่ มันเถ้าแก่คักๆ นี่พี่น้อง
เขาในเมืองมาแต่ไหนนี่
นี่ครับ ไปจ่ายตังค์มาด้วย จะใช้หนี้จักแสนครับเมื่อกี้ ใช้หนี้ 450,000 ครับ ปิดงวดรถแมคโครเรียบร้อยครับ เป็นอิสรภาพนี่ครับ เถ้าแก่อีกเถ้าแก่หนึ่งครับ เถ้าแก่ต๋อง นี่ละครับ อาจารย์เองเพิ่นสิเก็บงานน่ะ ตาก่อนใหญ่เขา เป็นได เป็นไดบ่านี่ ฟงนงเด้งนงเด้งอยู่บ่านี่ ตาก่อนใหญ่ มือเพิ่นใหญ่ จ้วงเอาจ้วงเอา วางลงแต่ละเทื่อรถสิขาดครับ
มื้อนี้ได้ตักรวมเลยสิได้ร้อย เอาละซ้ำเนี่ยบอย
เลี้ยงไก่สิดอก กับมันเลี้ยงไก่คนนี้มึงก็บ่ได้ปานนี้ดอก ว่าถึงว่า
มันมาหลายกว่านี้เฮาก็บ่มีหม่องลง
แต่ว่ามื้ออื่นก็ว่าสิไปเบิ่งพี่น้องเปิดต้นกกบักฮุ่งครับ นี่ เขาว่าปลูกต้นบักฮุ่งไว้มีความหมายเลยหน้าบ้าน มันก็สิฮุ่งสิเฮือง บ่ได้ติดครับ บ่ได้ติดดอกไฟเนาะ ถ้ามันสิฮุ่งไปนาน นี่ครับ ถนนเส้นนี้ครับ พิบูลโขงเจียม นี่แหละผมก็สิเอาไปหนีไฟแนนซ์มาในรถผมนี่ สิข้ามไปพุ่นละทางโขงเจียมหมดแล้วนี่ ก็มันก็เขียวๆ นี่ บักตายักษ์ เอิ้นบักตายักษ์ ตามันแดงๆ นี่ครับ สุขสันต์วันเกิดเพิ่น ขอให้ร่ำๆ รวยๆ ยาวๆ เด้อ เถ้าแก่เด้อ
ไปบอกเพิ่นหน่อย
ปีใหม่สิบวช บวชแล้วก็สิเบียดบาดนี้ นี่บอกกับพ่อเราไว้หาค่าดองมาได้อพ่อเด้อ จะได้กับพ่อคือเก่าหั่นละ บ่แล้วดอก เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ผู้ใดบ่กดติดตามผมสิลากคอไปกดเบิ่ง กดได้เป็นหยังไงนี่ บ่ได้เสียเงินพอบาทตัว โดนๆ สิได้มีคลิปให้เบิ่งครับ บ่มีงานแล่น รถสาถ่ายเอาซื่อดอก กะสิค่าถ่ายคลิปกับหมู่เขาก็ได้ไปละสามเที่ยวละ โทรมาได้พอเที่ยวไปถ่ายเนาะ นี่ครับ ดูบั้นท้ายของเธอ เอ้ยก็
ให้น้ำไหลลงสา แต่การให้น้ำไหลลงไป ไหลลงพูน ไหลไป ไหลไปทางหัวมันนะ ครับ ครับ ครับ